แต่บางครั้งสัตว์ที่ถูกยืนยันว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว ก็ยังมีชีวิตอาศัยอยู่บนโลกเราในปัจจุบันนี้ครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีนะครับพบกับมิหลังไมค์กับหลังไมค์น่ารู้ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่เก้าแล้วนะครับ ปรบมือเลย ก็ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็ ทุกคนที่กดติดตามผมตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปนี้นะครับ ผมเองต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ ผมเองยังไม่ได้รับรายได้หรือว่าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการกดไลค์กดแชร์หรือการวิวแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของกำลังใจล้วนๆครับ ที่ทุกคนมอบให้กับผมจนผมมาถึงทุกๆวันนี้และผมก็ตั้งใจจะทำคลิปต่อๆไปให้ดีขึ้นนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปชมคลิป หัวข้อวันนี้ของเราจะพูดถึงฉลามเมกาโลดอนนะครับ ซึ่งหัวข้อนี้เราเคยได้ทำไปแล้ว ผมเคยทำแล้วเป็น อี พี แรกเลยด้วยซ้ำ อี พี ก่อนที่จะทำคลิปมู่หลานซะอีก แต่ว่าคลิปนั้นนะครับต้องลบทิ้งไป เพราะว่าผมโดนปัญหาเรื่องซาวติดลิขสิทธิ์นะครับ แล้ววันนี้ผมก็เลยตัดสินใจนำเรื่องเมกาโลดอน หยิบยกกลับมาเล่าใหม่ มาทำใหม่ เพิ่มเติมเนื้อหาให้มันเข้มข้นยิ่งกว่าเดิม เพราะว่าเห็นว่ามีคนสนใจคลิปนั้นค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ผมอัพไปแป๊บเดียวก็มียอดวิวเพิ่มขึ้นมา พอสมควรยังไงก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มิหลังไมค์ด้วยนะครับ ไปติดตามกันได้เลย ในปัจจุบันนะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ฟันธงไปครับว่าสัตว์หลายชนิดเหล่านี้ได้สูญพันธุ์ลงไปแล้ว เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์สัตว์โบราณนะครับ แต่บางครั้งสัตว์ที่ถูกยืนยันว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว ก็ยังมีชีวิตอาศัยอยู่บนโลกเราในปัจจุบันนี้ครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ามึนงงมาก แต่หลักฐานต่างๆที่จะชี้บ่งว่าสัตว์เหล่านี้ยังมีชีวิตอยู่ ก็เช่นการเล่ากันปากต่อปาก มีการพบเจอพบเห็น แล้วก็มีการถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอได้ พอนักวิทยาศาสตร์นำมาตรวจสอบ ก็จะยอมรับความจริงว่าเออสัตว์เหล่านี้อาจจะยังมีตัวตน ก็เป็นที่มาของเรื่องฉลามเมกาโลดอนของเราในวันนี้ หลายๆคนอาจจะคิดว่าฉลามเมกาโลดอนนี้ได้สูญพันธุ์ลงไปแล้ว ส่วนตัวผมเองนั้น ผมก็ไม่กล้าการันตีเหมือนกันนะครับว่ามันสูญพันธุ์ไปหรือยัง แต่ส่วนตัวลึกๆผมยังแอบเชื่อ เพราะว่าผมเป็นคนกลัวน้ำทะเลใช่ไหมครับ ผมคิดเสมอเลยว่าภายใต้ทะเลอันลึก แล้วก็เราไม่สามารถมองเห็นทัศนวิสัยอะไรได้เลย คือน้ำมันลึกทะเลมันมืด ผมเชื่อว่ามันต้องมี สัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะไม่ใช่เมกาโลดอนก็ได้ครับแต่เชื่อว่ามันต้องมีอะไรที่มันเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับแล้วผมก็จะกลัวน้ำทะเลมากเพราะฉะนั้นส่วนตัวแล้วผมจะเชื่อเรื่องนี้ผมเชื่อว่าเมกาโลดอนยังคงมีจริงอยู่อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าหนึ่งแปด นะครับท่าเรือสตีเฟนนะครับได้รับวิทยุแจ้งเหตุผิดปกติจากชาวประมงนะครับชาวประมงแจ้งว่าเขาได้ออกเรือไปจับปลานะครับแต่จู่ๆเรดาร์ของเขาก็จับได้นะครับว่ามีปลาตัวหนึ่งซึ่งเป็นปลาขนาดใหญ่นะครับมากินปลาในอวนของเขา กัดแบบว่ากัดอวนขาดสะบั้นเลยนะครับ และสิ่งที่เขาได้เห็นตรงหน้านะครับมีลักษณะเป็นคล้ายๆปลาฉลามครับอันนี้ชาวประมงเป็นคนยืนยันเองเลยว่ามีลักษณะเป็นปลาฉลามแน่นอนแต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้นครับคือขนาดของมันใหญ่กว่าสามร้อยฟุตหรือประมาณเกือบๆหนึ่งร้อยเมตรนะครับและหลักฐานที่ทำให้ทุกคนต้องอึ้งยิ่งกว่านั้นเข้าไปอีกนะครับก็คือว่า อวนที่เขานำมาตรวจสอบเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นรอยกัดของปลาฉลามจริงๆด้วยครับแล้วก็มีลักษณะอวนฉีกขาดสะบั้นอย่างที่ชาวประมงได้บอกไว้เลยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีหลักฐานอื่นๆอีกมากมายเป็นคลิปวิดีโอบ้างเป็นอะไรบ้าง แต่ส่วนใหญ่ หลังจากถูกนำมาตรวจสอบแล้วส่วนใหญ่มันจะเป็นคลิปปลอมนะครับแต่ว่าคลิปที่ยังหาคำตอบไม่ได้มันก็ยังมีอีกหลายคลิปเหมือนกันนะครับ เรื่องราวเหล่านี้ก็ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้นะครับหลังจากนั้นก็ยังไม่มีใครพบเห็นเหตุการณ์ผิดปกติใดๆในท้องทะเลยังคงเป็นปริศนากันต่อไปว่าตกลงแล้วเจ้าฉลามเมกาโลดอนนี้มันมีจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเพียงฉลามขาวหรือเป็นปลาวาฬ ที่มีขนาดใหญ่ใกล้เคียงกันเท่านั้นทีนี้เรามาย้อนทำความรู้จักกับเจ้าฉลามเมกาโลดอนกันก่อนนะครับว่าต้นกำเนิดมันมีความเป็นมาอย่างไงนะครับเจ้าเมกาโลดอนนะครับเป็นนักล่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับที่เรารู้จักในประวัติศาสตร์ของโลกนะครับด้วยลำตัวของมันที่มีความยาวถึง ยี่สิบ เมตรนะครับและด้วยขนาดตัวที่ใหญ่ของมันนะครับฟันของมันก็จะใหญ่โตตามไปด้วยนะครับจากสถิติของฟันเมกาโลดอนที่ใหญ่ที่สุดที่ถูกค้นพบนะครับก็คือ สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับหนึ่งซี่นะครับยาวใหญ่ สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับและด้วยขนาดที่ใหญ่โตของมันนะครับทำให้มันต้องกินอาหารจำนวนมากเพื่อความอยู่รอดของมันนะครับแล้วอาหารหลักของมันที่มันกินนะครับนั่นก็คือปลาวาฬนะครับถือเป็นอาหารหลักของเมกาโลดอนนะครับถามว่ารู้ได้ยังไงนะครับนักวิทยาศาสตร์ที่เขาขุด ขุดพบฟอสซิลของฟันเจ้าฉลามเมกาโลดอนนะครับ บอกว่าเจอเศษกระดูกของเจ้าปลาวาฬนะครับ ติดตามซอกฟันของเจ้าฉลามเมกาโลดอนอยู่นั่นเองนะครับ อันที่จริงแล้วในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์นะครับ เจ้าฉลามเมกาโลดอนนี้นะครับ ไม่ใช่สัตว์ลึกลับที่ว่าอยู่ลึกเหมือนในหนัง The Meg ที่นำมาตีความใหม่ใช่ไหมครับ จุดที่ลึกที่สุดของทะเลมันจะมีชั้นหมอกบางๆ พอทะลุลงไปเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งครับ คล้ายๆในนวนิยายของจูลส์เวิร์ว่าภายใต้แกนโลกหรือลึกลงไปในโลกของเราจะมีโลกซ้อนโลกอยู่นะครับ อันนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจริงหรือไม่จริงนะครับ แต่ในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์เขาคิดกันว่าเจ้าเมกาโลดอนเนี่ยไม่ใช่สัตว์ที่ลึกลับนะครับ เป็นสัตว์ที่สามารถพบได้ทั่วทุกมุมโลกนะครับ มันมีความสามารถที่จะล่าและอยู่รอดได้ในที่ต่างๆนะครับ และเช่นเดียวกันกับฟันของมันที่ถูกค้นพบกันทั่วมุมโลกเลยนะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนฉลามทั่วไปที่จะต้องมีการผลัดฟันเมื่อถึงฤดูของชีวิตนะครับผม หลายๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเจ้าฉลามเมกาโลดอนมีขนาดตัวที่ใหญ่ขนาดไหน และฟันของมันก็ใหญ่ขนาดไหนใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าแรงกัดของมันมีกำลังมหาศาลมากแค่ไหนครับคำตอบของแรงกัดของมันนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จนถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลกรัมนะครับ และถึงแม้เจ้าเมกาโลดอนนะครับ จะเป็นสัตว์นักล่าที่สามารถปรับตัวได้ดีนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนักวิทยาศาสตร์เขาก็ยังฟันธงอยู่ดีนะครับ ว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันต้องสูญพันธุ์ไปแล้วแน่นอนนะครับ สาเหตุหรือทฤษฎีที่เขายกมาอ้างนะครับ ว่ามันสูญพันธุ์แล้ว หลักๆเลยก็คือข้อที่หนึ่งด้วยขนาดตัวของมันที่มีขนาดลำตัวที่ใหญ่ใช่ไหมครับ และมันต้องการอาหารปริมาณมากๆ เพื่อมาเลี้ยงชีวิตของมัน ซึ่งในยุคนั้นทีแรกเดิมทีนั้นมันก็เป็นสัตว์นักล่า แต่เพียงผู้เดียวใช่ไหมครับ มันก็ล่ามันก็กินแต่เพียงผู้เดียวก็หนำใจมันเลย แต่ทีนี้บรรพบุรุษของเจ้าฉลามขาวก็ถือกำเนิดขึ้นมา และด้วยความที่มันตัวเล็กกว่า คล่องแคล่วปราดเปรียวกว่าดังนั้น มันก็เหมือนมีการมาแย่งมาล่ากันมาแย่งเหยื่อกันนะครับ และด้วย และแน่นอนครับ ด้วยความที่เจ้าบรรพบุรุษของฉลามขาวมันตัวเล็กกว่ามันคล่องแคล่วกว่า ดังนั้นมันจึงล่าเหยื่อได้มีประสิทธิภาพมากกว่าเจ้าตัวใหญ่แน่นอน ดังนั้นพอมันไม่มันเริ่มไม่มีอาหารมันก็เริ่มจะหายไปสูญพันธุ์ไปในที่สุด อันนี้คือทฤษฎีข้อแรกนะครับ ต่อมาในทฤษฎีข้อที่สองนะครับ ทฤษฎีข้อนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับ เพราะว่ามีการชนกันของเปลือกผิวทำให้น้ำลดลงอย่างเฉียบพลัน และน้ำแข็งก็เกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นต่อให้เป็นสัตว์ที่ปรับตัวได้ดีขนาดไหนก็ตาม เมื่อเจอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันขนาดนี้นะครับ แน่นอนมันย่อมปรับตัวได้ยากครับ ก็มีโอกาสที่มันจะสูญพันธุ์ไปได้จนหมดจากโลกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทฤษฎีข้อสุดท้ายคือการเกิดซูเปอร์โนวานั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมเองก็ไม่สามารถสรุปได้นะครับว่าเจ้าเม็กกาโลดอนยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ถ้าหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไร มีความคิดเห็นว่ามันยังอยู่ มันยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และ อี พี ต่อๆไปผมจะมาพูดเรื่องอะไรก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะ ช่วงนี้เสียงแหบมากเลยครับ แล้วก็อากาศเปลี่ยนด้วยยังไงเพื่อนๆดูแลตัวเองด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ